เรานะคะ อันนี้ก็ปริมาณ1ขวดใช้ได้3ไร่นะคะ แล้วก็อัตราการผสมก็คือตามข้างขวดเลยนะคะ แล้วทีนี้ จำนวนการฉีดเนี่ยก็ระยะหมายถึงว่า1ขวดเวลาโดรนบินก็คือสมมติว่าเหลือพื้นที่ ไม่ให้เกิน3ไร่ต่อ1ขวดนะคะ ก็คือรบกวนโดรนก็บินซ้ำกลับมานิดนึง
อันนี้คือโดรนนะครับที่จะฉีดข้าวดีดของแกรน19 Success นะครับ อันนี้ฉีดนาบิ้งนี้นะครับบิ้งที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้2ไร่นะครับ2ไร่เศษๆซึ่งจะฉีด ควบกับ บิ้งนี้นะครับ นี่อีก5ไร่นะครับแต่ว่าเนื่องจากบิ้งเนี้ย ระบายน้ำไม่ทันก็เดี๋ยวก็คงรอน้ำออกไปก่อนนะครับ เบื้องต้นนี้จะฉีดตรงนี้ก่อนนะครับ จะฉีดตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้เอา น้ำยานะครับ น้ำยาที่ผสมผลิตภัณฑ์ของ แกน ข้าวดีดของแกน19 Success นะครับ จะเอามาใส่ถังนี้นะครับ นะครับ ถังนี้ใส่ได้ประมาณกี่ลิตรครับเนี่ย40นี่นะครับโอ้โหนี่40ลิตรนะครับ ตอนนี้ โดนหมุนแล้ว นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ โดรนนี้นะครับจะต้องปรับ หัวฉีดให้เป็นแบบ หยาบๆเป็นเม็ดหยาบๆเลยนะครับไม่ได้ปรับเป็นฝอยนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ ประมาณเมตร30ถึงเมตร50เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าบินสูงกว่านี้เนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพของแกน ข้าวดีดของแกน19เนี่ยอาจจะลด ประสิทธิภาพลงนะครับจะบินสูงประมาณนี้ครับถือว่าสุดยอดนะครับการปรับหัวฉีดก็จะประมาณนี้ครับให้ลงเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ เราจะไม่ปรับเป็นแบบฝอยนะครับดินโดรนกำลัง บินแล้วนะครับ เขาจะบินวนก่อนนะครับบินวนรอบ บิ่งนาก่อนนะครับ นี่คือวิธีการบินโดรนของคนขับโดรนนะครับ บินขนาดนี้กำลังสวยเลยครับ ประมาณ1.30 เมตร ครับ พี่ครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับเจ้าของนา
ชื่อสีบุญเติมค่ะ
ชื่อศรีนามสกุลบุญเติม
ชื่อจริงๆเลยสีบุญเติม
ศรีบุญเติมนามสกุลอะไรนะครับ
จ้ะ สำราญสุข
สำราญสุขอยู่ที่
บ้านทุ่งซิ่งหมู่12ลำมะสักโพทองอ่างทอง
อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้คุณพี่
จ้ะ จ้ะ
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ข้าวดีดนะครับคือผลิตภัณฑ์กำจัดข้าวดีดของบริษัทแกรน19 Success นะครับวันนี้อันนี้นานี่กี่ไร่นะครับผม
หมดแปลงเนี้ย
ที่ฉีดนะ
แปลงนี้2 ไร่อันโน้น 5
แปลงนี้ 2 ไร่ นะครับผม
จ้ะ ทั้งหมด7 ไร่
ปกติเนี่ยนาแปลงนี้ข้าวดีดเยอะไหมครับ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับ วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากฉีดผลิตภัณฑ์กำจัดข้าวดีดของแกน19 Success แล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับคุณพี่ครับครับผมครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ โอเคค่ะ